สวัสดีค่ะ เมื่อวานไปวันเกิดเจ้านายมานะคะ คือได้สิ่งนี้มา นี่ ได้ ปลาร้าทอดปลานิลเดี๋ยวให้ดูชัดๆเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูชัดๆนะคะ นี่ อันนี้ก็กุนเชียง พอดี เพื่อนสั่งมา เห็นเราชอบกิน เพื่อนก็เลยสั่งมา นี่เพื่อนสั่งมาให้3ห่อ20อันนี้ก็14ออย เท่าไหร่ น้ำหนัก450กรัม สำหรับที่นี่ไม่แพงค่ะ โอเคนะคะ ชมคลิป เดี๋ยวชมคลิปกันต่อไปนะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ